สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราได้รู้จักกับไวรัสตับอักเสบบีกันไปบ้างแล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องของอันตรายของไวรัสตับอักเสบบีและสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งตับกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับคุณหมอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรายังอยู่กันเรื่องของไวรัสตับอักเสบบีนะคะทีนี้อีจะถามว่าอันตรายที่เกิดจากไวรัสตับอักเสบบีมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดตับแข็งกับมะเร็งตับอะค่ะ
สำหรับโรคไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมันจะมีเป็นระยะระยะใช่ไหมคะคุณหมอมีอะไรบ้างคะ
มีหลายระยะเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นพาหะของโรคนะคะ ซึ่งพวกนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
อีกระยะหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มตับอักเสบฉับพลัน
ค่ะ
พวกนี้จะมีอาการมีตัวเหลืองตาเหลือง มีอ่อนเพลียนะคะ มีอาจจะมีปวดจุกแน่นท้อง คลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นกลุ่มตับอักเสบเรื้อรัง พวกนี้ก็ไม่มีอาการเหมือนกันค่ะ ไม่ตรวจก็ไม่ทราบนะคะ ระยะต่อไปก็เป็นตับแข็ง ซึ่งตับแข็งเนี่ยมีได้ตั้งแต่ตับแข็งขั้นต้นก็ไม่มีอาการเหมือนกัน ตับแข็งระยะต่อไปเนี่ยมันก็จะมีตัวบวม ขาบวม ท้องโต ตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ แล้วก็เป็นมะเร็งตับ
พบว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีจะมีวิธีการรักษา
ก็พบแพทย์นะคะ ซึ่งแพทย์ก็จะแบ่งว่าคนไข้อยู่ในเป็นระยะไหนนะคะ ซึ่งบางระยะอาจจะไม่ได้ต้องการการรักษาโดยยานะคะ แต่ก็ต้องมีการเฝ้าติดตามนะคะ เนื่องจากไวรัสบีเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งตับนะคะ ส่วนบางกลุ่มเนี่ยต้องการการรักษาก็มีทั้งประเภทยาฉีดกับยากินนะคะ ซึ่งจะแบบพิจารณาเป็นรายๆอีกทีหนึ่งค่ะ
ผู้ป่วยแต่ละคนอาจจะมีอาการของโรคและระยะของโรคแตกต่างกันไปจึงควรได้รับคำแนะนำในเรื่องวิธีการรักษาให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะเพื่อให้ผลการรักษาได้ผลอย่างสูงสุดค่ะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และที่สำคัญอย่าลืมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้สวัสดีค่ะ